สวัสดีครับทุกคนอากงกลับมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่วงนี้หายไปนานนะครับ ทั้งการลงงานวิ่งแล้วก็การทำคลิปนะครับ ผมได้รับการสนับสนุนจาก apexbeat Thailand นะครับ ให้ รุ่น Swift มาใช้อีกหนึ่งคู่นะครับ โดยเป็นสี ผมจะเรียกเขาว่าสี White Silver นะครับ ขาวเงิน ขาวเงิน ขาวเงินคู่นี้ครับผม ขาวเงินคู่นี้ครับ ผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบสอง ยู เอส และที่ตัดสินใจทำคลิป พูดคุยรีวิวกับ Swift สีขาวเงินคู่นี้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเคยเคยรีวิวผ่านร้อยโลไปแล้วสำหรับสีคู่สีชุดแรกของ Swift ที่ออกมาครั้งแรกนะครับ คือ <laughs> เกิดอาการ เกิดอาการคาใจ เกิดการคันปากตัวเองขึ้นมาครับ อ่า คู่นี้นะครับ ผมใช้ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลไปแล้วนี่ครับ ดูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลของผมนะครับ พื้นก็ปกติธรรมดาครับ ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบโอ้รีบเอาไปเคลม ถ้าถ้าถ้าผมซื้อเองนะ ต้องเอาไปเคลม ต้องมีคราบกาวเปิด ปลายเปิด ปากอ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผม ผมก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ที่สำคัญ รองเท้าผมมัน ผมไม่ใช่คนที่ชอบซักรองเท้า เกลียดการ ทำรองเท้าเปียก ไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตาม ไม่ว่าจะโง่ด้วยตัวเอง หรือว่าวันไหนฝนตก วันไหนมีเจอน้ำขัง วันไหนโดนน้ำกระเด็นใส่เงี้ย ผมจะโอ้โหแบบหงุดหงิดหัวใจมาก ถ้ารองเท้าวิ่งเปียกนะครับ ก็อันนี้คือการใช้ผ้าใช้ถุงเท้าปัด ปัดปัดเช็ดเช็ดหลังจากการวิ่งเสร็จเท่านั้นนะครับ Swift คู่นี้นะครับ ผมก็ยัง ให้เครดิต ให้เครดิตในฐานะที่ผมใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้ให้เครดิตในฐานะที่ที่แบรนด์สปอน สนับสนุนผมส่งมาให้ใช้นะครับ ก็คือยังคงเป็นรองเท้าวิ่ง super shoe ที่พวกเราคนไทยนะครับทำ ทำออกมาได้อย่างสาแก่ใจมากๆ สาแก่ใจทั้งรูปทั้งดีไซน์สำหรับ Swift ทั้งประสิทธิภาพของโฟม แล้วก็ด้านราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าจะขายในราคาเต็มหรือโปรโมชั่นต่างๆนะที่เราจะมีกันทุกเลขคู่เลขเบิ้ลทุกๆเดือนนะครับสำหรับ Swift คู่นี้นะครับ ก็ยังคงยอดเยี่ยมแน่นอนครับ อวยกันแบบเกินเหตุไปเลยแหละ แต่ไม่ใช่เพราะว่า ผมได้มาจากการสปอนนะครับ เพราะว่าผมใช้งานจริง ผมใช้งานเอง ผมกล้าพูดนะครับ นั่นแหละครับ ข้อดีผมว่าทุกคนไม่ว่าจะซื้อเอง ไม่ว่าจะ ได้รับการช่วยเหลือจากแบรนด์นะครับ ทุกคนรู้ดีรู้อยู่แก่ใจว่าเฮ้ยเราจะ เราจะว่าอะไรเขาดี เราจะบ่นอะไรเขาดี นอกจากคำชมคำชมสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าแบรนด์ทำสำเร็จนะครับสำหรับ Swift นะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่า เวลาผมวิ่งอ่ะผมจะลงนะ ผมอาจจะลงปลายเท้าเอ่อส้นเท้าโดยไม่รู้ตัวนะครับถ้าถ้าไปส่องถ้าไปจับภาพการวิ่งตัวเองจริงๆแต่ความรู้สึกผมคือผมจะลงลงเต็มเท้าจนถึงหน้าเท้า ผมยังมีความรู้สึกว่า สีนี้นะครับก็ยังให้ความรู้สึกหลังเต่าความรู้สึกหลังเต่าคืออะไรคือเวลาเราเราเราเน้นการลงตั้งแต่ช่วงกลางเท้าไปถึงถึงปลายเท้าหน้าเท้าอย่างเงี้ยมันมันจะรู้สึกว่าเนื้อโฟมจะอุ่มๆขึ้นมาเหมือนเราแบบเหยียบเหยียบอะไรโค้งๆอย่างเงี้ยครับที่มันมันจะรู้สึกดังดันอุ้งดันดันอะไรนะดันอุ้งเท้านั่นแหละก็คือผมจะเรียกว่ารู้สึกเหมือนเหยียบหลังเต่าคือเราลงน้ำหนักไปจะรู้สึกว่าโฟมเยอะโฟมแน่นโฟมส่งตัวแล้วก็โอเคยุบตัวด้วย ด้วยความพอดีกับน้ำหนักตัวของผมเองแล้วก็โอเคไปกับเขานะครับการวิ่งนะครับ ถ้าห้าโลสิบโลอ่ะโอเค อ่า feel การส่งการเด้ง ความแน่นความนุ่มมันยังให้ให้ประสิทธิภาพที่ควรจะเป็นสำหรับรองอ่าสำหรับโฟมในรองเท้าใส่แผ่นคาร์บอนนะครับแต่ว่า อันนี้อันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมเลยนะผมว่า <laughs> ผมวิ่งช้า pace pace ห้า pace หก pace เจ็ดอย่างเงี้ยเวลาผมตั้งใจจะวิ่ง half หรือเก็บ long run อย่างเงี้ยผมจะวิ่งวิ่งมากกว่าสองชั่วโมงแน่นอนนะครับการวิ่งเนี้ยผมจะรู้สึกแล้วแบบสิบสาม สิบสี่ สิบห้าโลเป็นต้นไปอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่าเอาเอาแบบพูดแบบไม่เกรงใจเลยรู้สึกว่าโฟมมันตายด้านนะโฟมมันด้านมัน มันไม่ส่งเหมือนห้าโลแรกสิบโลแรกมัน มันเหยียบไปแล้วมันตื้อๆมันด้านๆมันยังมันยังไงก็ไม่รู้โอเคผมตอนนี้ผมสามารถ สมมติผมตั้งใจวิ่งสิบโลผมก็ลงหน้าเท้าวิ่งยี่สิบโลผมก็ยังลงหน้าเท้าผมนอกจากการเดินการเดินเท่านั้นผมถึงจะลงลงที่ส้นเท้านะครับ ผมจึงรู้สึกว่าโฟมช่วงหน้าโฟมช่วงกลางเท้าจนถึงหน้าเท้าของของของ Swift นะครับมัน หลังจากการใช้งานต่อเนื่องกันเป็นเวลาอ่า สิบห้าโลสิบหก สิบเจ็ดโลจนจนผ่านผ่านผ่านระยะผ่านผ่านเวลาสองชั่วโมงเงี้ย ผมรู้สึกว่าโฟมมันมันคืนตัวไม่ทันคืนตัวไม่ทันไม่ถึงถึงแม้เราถึงแม้ผมจะวิ่งช้านะครับ pace หก pace หก pace เจ็ดอย่างเงี้ย มันมัน มันมันตื้อๆมันมันด้านด้านมันคือมัน <laughs> เฮ้ยผมผมขาหลอยด้วยแหละโอเคผมขาขาไม่แข็งแรงขาหลอยเองมันจะรู้สึกอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าโฟมมัน มันไม่ตอบสนองเหมือนเหมือนเหมือนเก่าเหมือนห้าโลแรกสิบโลแรกนะครับก็ มันมันมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ผมรับพยายามพยายามจะหาหาเรื่องจับผิด หาเรื่องจับผิด รองเท้าก็ได้นะครับ แต่ว่าโอเค พอเราเหนื่อยแล้วเราผ่านจุดสองชั่วโมงแล้วเราผ่านมา สิบเจ็ด สิบแปดโลแล้วโอเค ผมก็หยุดกินน้ำปกติแล้วก็เดินสัก ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร เดินก่อนจะเริ่มเริ่ม action วิ่งวิ่งแบบอ่าไล่ปา pace เจ็ด pace หก เหมือนเดิมนี้ครับ ตรงนั้นนะครับมันจะทำให้โอเค โฟมมัน โฟมโฟมมันได้พักเหมือนเหมือนกับผมได้พักพักขาด้วยตอนตอนหยุดกินน้ำแล้วพอกินน้ำเสร็จก็เดินสักแป๊บหนึ่งในระยะ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตรที่ผมเดินเนี้ยโฟม โฟมของรองเท้าเขาก็ได้พักไปด้วย ได้โอเค ปรับการคืนตัวไปด้วยอย่างเงี้ยโอเค พอเริ่มสตาร์ทเริ่ม pace เจ็ด pace หก pace ห้าไปเหมือนเดิมเงี้ยโอเค มันก็เริ่มมันก็เริ่มโอเคกลับมานุ่มแน่นเด้งส่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น <laughs> ผมว่ามันมีอะไรมันมีระยะพักผ่อน <laughs> เฮ้ยนอกจากผมจะผมจะอืดเอื่อยเหนื่อยเองแล้วรองเท้าก็เหนื่อยเหนื่อยตามไปกับผมด้วย โฟมเขาจะมีระยะพักผ่อนสักโอเคหยุดสักกินน้ำสักห้าหกจิบนะครับ แล้วก็เดินต่ออีกสักหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยโอเค โฟมได้พักแล้ว เนื้อโฟมได้พักแล้วโอเคแล้วมาวิ่งวิ่งกันต่อได้ อันนี้เป็นข้อข้อที่ผมจับพิรุธจับสังเกต จับข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าโฟมมันตายด้าน ผมบอกแปลนตรงๆเลยครับว่าโฟมตายด้านในการวิ่งเกิน สอง ชั่วโมงในการวิ่งตั้งแต่ระยะ สิบห้า โล สิบหก โลขึ้นไปอย่างเงี้ยครับอ๋อแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมใส่ตรงตรงไซส์กับรองเท้ากีฬาทั่วๆไปก็คือ สิบสอง ยู เอส สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ห้า โล สิบ โลไม่มีปัญหานะครับ หน้าเท้าของ Apex Swift ก็ยัง ให้ความสบายในการวิ่งจริง สวมใส่จริงอยู่นะครับในระยะ ห้า โล ระยะทำการ ห้า โล โอเคผ่าน ห้า โล หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ระยะทำการ สิบ โล ทว่าเช่นเคยครับ หลังจากก้าวผ่าน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โล จนได้ระยะเวลาที่ สอง ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย ผมจะเริ่มมีอาการเจ็บที่เล็บนิ้วโป้งและเล็บนิ้วกลางนะครับสำหรับเล็บเท้านะครับ โดยเฉพาะเท้าขวา ผมก็มันมัน มัน มันก็คงปกติคือคือเท้าเราขยายตัวในการ เพราะว่าเราเราวิ่งเราวิ่งเราเดินกับเขาต่อเนื่อง สองชั่วโมงขึ้นไปเงี้ยผมว่าโอเคก็เป็นไปตามปกติที่เท้า อ่ารูปร่างเท้าจะขยายตัวนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยัง ยังไม่กล้าไม่กล้าที่จะ ซื้อหรือว่าในถ้าจะมีโอกาสในในสีต่อไปหรือรุ่นต่อไป ผมก็ยัง ยังไม่กล้าที่จะบวกสักครึ่งไซส์นะเป็น สิบสองจุดห้า หรือว่า สามสิบ สิบสองจุดห้า ยู เอส หรือว่า สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพราะว่า ผมก็คงไม่ใช่ long run แบบโอ้อาทิตย์หนึ่ง สองวันติดสามวันติดหรือจะไปลง half marathon ลงมาราธอนทุกๆอาทิตย์มันก็ ไม่ใช่นะครับผมว่าผมยังใส่ได้ดีในการวิ่ง daily ประจำวันของผมห้าโลสิบโลสี่สิบนาทีห้าสิบนาที อันนี้คือระยะระยะเวลานะไม่ไม่ใช่ว่าวิ่งสิบโลห้าสิบนาทีนะครับก็คือวันไหนมี easy ห้าสิบนาที easy สี่สิบนาทีหรือวันไหนมีวิ่งสิบโลเป็นปกติ มันก็ยังเป็นไซส์เป็นขนาด true ตรงไซส์ที่ดีที่สุดที่ผมตัดสินใจเลือกโดยไม่มีการเพิ่มไซส์นะครับ คือสบายเท้านะครับสบายสบายฝ่าเท้าสบาย หน้าเท้าบนเท้าและก็สบายรอบๆข้อเท้าหลังเท้า ส้นเท้าทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลมันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมตัวผมเองโอเคโฟมตายด้านนิ้วเท้าสองนิ้วระบมนะครับ สำหรับตัวเขาเองล่ะเป็นยังไงบ้าง สองข้างนี่คือรองเท้าที่วิ่ง ที่ พื้นปูนพื้นสวนลุม พื้นสนาม ยางแดงเก่าๆ แข็งๆนะครับนี่คือสภาพที่ผมใช้งาน หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล up up นะครับยังยังไม่ได้นับอย่างเป็นทางการแต่ว่าโอเคในการวิ่งแต่ละครั้งผมจะใส่ว่าวันนี้ใส่คู่ไหนรุ่นไหนวิ่งผมก็มา บวกกันอาจจะตัดช่วง warm ตัดช่วง cool ออกไปนะครับแต่ยังไง ผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบโลแน่นอนนะครับนี่คือสภาพของทั้งสองข้างเอาโซทั้งสองข้างของ Swift สีขาวเงิน คู่ที่ผมใช้งานนะครับตอนนี้ผมพยายามจะเฟดตัวเองออกจากรองเท้าคาร์บอน ผมบอกตรงๆเลยและผมบอกทุกคนด้วยที่ที่มีโอกาสได้คุยกันหรือคนที่น้องๆที่เข้ามาคุยกับผมเรื่องเรื่องการเลือกรองเท้า นะครับผมอยากจะใช้รองเท้าปกติที่ไม่มีแผ่นหรือมีแผ่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้คาร์บอนอย่างเงี้ย ใช้เป็น daily ใช้เป็นการวิ่งวิ่งทุกทุกทุกอย่างของตารางฝึกตารางฝึกซ้อมนะครับยกเว้นวัน long run และวันที่ต้องการทำความเร็วผมถึงจะหยิบรองเท้า มีแผ่นคาร์บอน ออกมาใช้งานนะครับเพื่ออะไรไม่ใช่ว่ากลัวพังไม่ใช่ว่าโอ้โหได้ฟรีแล้วยังมากลัวพังไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับเพื่อ ฝึก พลังตัวเองเนี่ยครับผมแม่ง <laughs> ผมแม่งกระจอกผมแม่งวิ่งแป๊บแป๊บขาอ่อนวิ่งแป๊บเหนื่อยก็คือ ผมผมรู้สึกตัวเองตั้งแต่ผมอ่าซื้อ อะไรนะซื้อ Altra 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 Escalante Racer รุ่นรุ่นสองมารุ่นสองมาผมอันนั้นผ่านร้อยโลไปแล้วผมก็ขายกินไปเรียบร้อยแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้มาคือผมรู้ตัวเองเลยว่า หลังจากที่ผมพยายามใช้ Racer พยายามอย่างอย่างอย่างจริงใจอย่างตั้งใจนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเหนื่อยโอ้ยไม่อยากใส่แต่ต้องจำเป็นต้องใส่ซื้อมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คืออยากลองอยากรู้ว่าทำไม เอฟ ซี พันธุ์แท้ของ Altra เขาถึงชอบรุ่นนี้กันมาก โอเคเลย ผมไม่มีปัญหาแล้วเพราะผมใส่แตะวิ่ง ใส่แตะแข็งแตะอ่อน ผมใส่ได้ไม่มีปัญหา ผมจริง Racer นี่สบายสำหรับผมแน่นอน พอผมใส่รองเท้า non carbon รองเท้า basic ในการออกกำลังกายทุกๆวันอย่างเงี้ย แล้วผมกลับมาใส่รองเท้าคาร์บอนโอ้โหแบบ เฮ้ยผมยังแปลกใจตัวเองเลยแบบ ผมรู้สึกว่า pace หก pace เจ็ดเงี้ยโอ้โหโคตรเหนื่อยแบบ กว่าจะผ่านไปหนึ่งรอบสี่ร้อยโลเออสี่ร้อยเมตร กว่าจะผ่านไปรอบสนามกีฬา โอ้กว่าจะครบหนึ่งโลมันเหนื่อยชิบหายเหนื่อยจริงๆ แต่พอมาใส่คาร์บอนปุ๊บ ในในแรงที่ออกเท่าๆกันกลายเป็นว่า เฮ้ย เฮ้ยผมวิ่ง pace สี่ปลาย เฮ้ยผมวิ่งห้าต้น โดยที่ผมไม่รู้ตัว จนผมมาเออเควิ่งจบห้าโลผมจะดูนาฬิกาสักทีนึงว่าโอเคสรุปแล้วผมวิ่ง pace รวม pace เฉลี่ยไปเท่าไหร่ เฮ้ยมันกลายเป็นสี่ปลาย มันกลายเป็นห้าต้นห้ากลาง ในแรงที่ผมออกเท่าเดิมใน ในความเหนื่อยที่ผมรู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนรองเท้าที่เป็นรองเท้า super shoe นั่นแหละครับ เป็นจุดที่ ที่ผมพยายามที่ผมเรียนกับทุกคนบอกกับน้องๆ เพื่อนๆทุกคนว่าผมพยายามจะ fade จากรองเท้าคาร์บอนให้มากที่สุดเพื่อตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวพังหรือว่าไม่หรือว่า กลัวนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัวเองล้วนๆเลย เพื่อ บริหารปอดบริหารหัวใจบริหารกล้ามเนื้อขาของตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า มีเหตุผลอื่นใดนะครับ แล้วก็ผมจะบอกกับทุกคนเลยเฮ้ย เฮ้ยมึงว้าวแน่นอนมึงลองดูนะ พยายามใส่รองเท้าธรรมดาวิ่งประจำวันวิ่งออกกำลังกายประจำวันแล้วยกเว้นวันแข่งวันที่ต้องการทำความเร็วอย่างเงี้ยเอารองเท้าคาร์บอนมาใส่มันกลายมันจะกลายเป็นจรวดทันทีโดยไม่รู้ตัว อันนี้ผมบอกกับทุกคนได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ ข้อเสียนะครับ ตอนนี้โอ้ครั้งแรกในชีวิตของผม ผมโดนอาการรองช้ำเข้าแล้วนะครับ แต่ว่ายังดีหน่อยที่เป็นแค่เท้าขวาเท้าเดียวที่ส้นเท้า ผมก็ยังงงว่ามัน มันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าผมใส่รองเท้าแตะวิ่งมา แตะนุ่ม แตะแข็ง ใส่รองเท้า non carbon ใส่รองเท้า Altra ศูนย์ drop มาปกติผมไม่เคยมีอาการ ไม่เคยมีอาการนี้เลยตั้งแต่เข้าวงการวิ่งมา จน จนผ่านร้อยโลของ Racer ไม่อันนี้ไม่ใช่ว่ารองเท้าเขาไม่ดีนะครับ อันนี้อันนี้ผมสงสัยตัวเองเฉยๆว่า เฮ้ยทำไมเราเราก็วิ่งแตะได้ไม่มีปัญหาวิ่งรองเท้า zero drop ได้ไม่มีปัญหาแต่โอ้โหผมกลายเป็นคนที่เป็นรองช้ำครั้งแรกในชีวิต มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะแบบโอ้โหตื่นนอนแต่ละทีนี่ลงน้ำหนักเท้า แทบไม่ได้หลังวิ่งเสร็จเนี้ยถอดรองเท้าปุ๊บใส่รองเท้าแตะเดินล้างนงล้างหน้า สักปั๊บหนึ่งถ้านั่งนั่งพักสักห้านาทีสิบนาทีพอเริ่มจะลุกขึ้นเดินใหม่โอ้โหสุดยอดแบบ กว่าจะแบบ <laughs> นุ้งตั้มเคยบอกผมว่าผมแทบจะร้องไห้ลงน้ำหนักไม่ได้ผมเข้าใจนุ้งตั้มแล้วว่าว่าการลงน้ำหนักไม่ได้ จากอาการเจ็บรองช้ำมันเป็นยังไง รู้ซึ้งเลยครับอาการรองช้ำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งข้อที่ ที่เพื่อนๆนะครับทุกคนต้องอ่าระมัดระวังนะครับยืดเหยียดก่อนและหลังวิ่งให้ ให้เป็นความเคยชินให้เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำนะครับ ผมผมผมยอมรับแหละว่าโอเคผมยืดเหยียดน้อย เพราะว่าผมประมาทผมประมาทเองว่าผมวิ่งอะไรก็ได้ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องเท้าจน จนหนึ่งร้อยโลกับเลเซอร์รุ่นสอง ไม่ได้ว่ารองเท้า Altra ไม่ดีนะครับรองเท้า Altra ดีผมชอบผมชอบแต่แต่แต่ร่างกายผมมันมันดันมีเอฟเฟกต์มี reflex เกิดขึ้นมาโดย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 ที่ผมประมาทเองด้วยแหละยังไงนะครับก็ ฝากทุกคนยืดเหยียดก่อนและ หลังวิ่งให้เป็นระบบ ให้เป็นความคุ้นเคยให้เป็นเรื่องปกติ นะครับรับรองป้องกัน และบรรเทาอาการบาดเจ็บ ได้แน่นอนนะครับรู้สึกจะไปไปอัลต้าไปลองช้ำนะครับกลับมาก่อนกลับมาก่อนครับหนึ่งร้อยห้าสิบโลผ่านไปนะครับทุกอย่างยังสวยงามเช่นเคยเหมือนเดิมพื้นถ้าเราไม่แบบเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องก็คงไม่เห็น รอยสึกกร่อนใดๆนะครับสำหรับเอาโซของ Swift คู่ที่ผมใช้งานนี้นะครับไอ้ตรงหัวมีปีมีเปิดปากอ้าตรงส้นมีหลุดมีอะไรไหม ไม่มีครับโฟมยังเหมือนเดิมไอ้ผม ผมไม่อยากบิดรองเท้าผมไม่รู้จะบิดไปเพื่ออะไร มันมันมันไม่มีอะไรที่แบบจะต้องไปจองล้างจองผลาญกับแบรนด์เลยเฮ้ยพี่ทำไมเอารองเท้าแบบนี้มาให้ผมใส่เฮ้ยพี่ทำไมพี่ขายรองเท้าแบบนี้ ใส่ใส่แป๊บเดียวเลอะใส่ใส่แป๊บเดียวปีมันมันปีตรงไหนมันมันจะเลอะคราบเลอะอะไรตรงไหนมันเฮ้ยมันพังง่ายขนาดนั้นเหรอเนี่ยอันนี้ ปัญหาที่ผมที่ผมเจอคือรุ่นแรกคือรองเท้ามัน oversize มันจะ basic ที่ความกว้างมากกว่า สอง อี เงี้ยผมเลยมีปัญหาเรื่องการใส่จะบวกจะเพิ่มลดยังไงอย่างเงี้ยผมมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องเดียว แต่ท่านที่เจอเนี่ยแบบผมไม่รู้ว่า อาจแกโอเคลักษณะการ การวิ่งการเดินการใช้งานมันอาจจะต่างกันก็ได้โอเคเก็บรองเท้าในรถนี่แหละครับตัวตัวการเก็บรองเท้าในรถนะครับรองเท้าในรถเนี่ย ความร้อนกับกาวกับความไม่ระบายอากาศอันนี้แหละตัวการหลักในการทำให้พื้นรองเท้ากับตัว upper เนี่ยแยกจากกันได้โคตรง่ายเลยผมบอกเลยไอ้พวก อันนี้น้องผมโดนมาแล้วน้องผมโดนมาแล้วรองเท้าแพงๆเลยนะเก็บในรถไม่ได้ใช้งานออกมาทีพื้นเปิดโอ้โหแบบ หรือเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ไม่ได้ใช้งาน พอโอเคมีเวลาวันว่างไปวิ่งเอามาใช้งานปุ๊บพื้นอ้าเป็นแบบโอ้โหตัว อันนี้นะครับตัวการเลยพวกเก็บรองเท้าในรถนะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้รองเท้าพี่แม่งกระจอกรองเท้าพี่แม่งห่วยแบบใช้งานแป๊บแป๊บหนึ่งพื้นเปิดพื้นพัง ต้องลองดูเราตัวเราเองก่อนครับว่าเราวิ่งยังไงเราถูฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ววิ่งลากวิ่งลง เราไปเก็บยังไงเก็บปุ๊บวางชั้นหน้าบ้านหมาเหมือเอาไปกัดเอาไปเล่น แมวไปนอน หรือโอเค ใส่ไว้ในรถสะดวกสบายจะวิ่งขับไปวิ่งที่ไหนก็เปิดท้ายมีรองเท้าอยู่ประจำตรงนี้ อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับ นี่คือปัจจัยนี่คือสาเหตุ ซึ่งหน้าเลยที่เหมือนขนจมูก <laughs> เรามองไม่เห็น ที่รองเท้าจะพังก่อนการ รองเท้าจะอ้าก่อนการนะครับ คือการเก็บรักษาและ ท่วงท่าในการใช้งานของ เราเองครับ ฝากไว้ให้คิสนะครับผม ยังไงต่อ ข้อดีข้อดี ข้อดีก็ผมก็ไม่อยากพูดมาก พูดมากก็กลายเป็นอวย เพราะเอ้ยไออากงแม่งได้สปอนเซอร์มานี่หว่าแม่งก็อวยเต็มที่ โอเค ผมก็อวย อวยในฐานะคนที่วิ่งจริงใช้งานจริง ไม่ใช่อวยในฐานะคนที่ เอ้ย ได้มาใช้ได้มาใส่รีวิวให้เขาหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้ผมจะไม่เขียนจะไม่รีวิวแล้วด้วยซ้ำแต่ แต่มันมีเหตุบางอย่างเหตุเรื่องรองช้ำและหนึ่งเหตุเรื่องการใส่พยายามจะเฟดออกจาก super shoe แล้วหนึ่งแล้วก็เหตุที่รองเท้า มีเปิดมีอ้ามีพังในก่อนระยะเวลาอันควรเนี่ยผมเลย ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คุยกันเองฉันพี่น้องนะครับ ดีก็ว่าไม่ดีก็บ่นเฮ้ยมึงพูดเกินไปก็ด่าเฮ้ยอันนี้ไม่จริงก็สวนกลับมาได้เลย สวนสวนด้วยด้วยด้วยถ้อยคำด้วยเหตุผลนะไม่ใช่สวนหมัดสวนเท้านะไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ผมไม่ใช่สายลุยแบบนั้นนะครับ ผมยังเป็นอากงที่ พูดคุยได้เสมอนะครับ ข้อดีโอเคไม่พูดละข้อเสีย ข้อเสียของ Swift นะครับ ไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่ อาการหลังจากผ่านการใช้งานสองชั่วโมง ตายโฟมตายด้านโฟมไม่โฟมไม่ส่งโฟมไม่ตอบสนองนะครับ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ ก็ต้องก็ต้องพักเขาด้วย ก็ต้องให้โอกาสเขาหยุดกินน้ำผมมาหยุดกินน้ำให้รองเท้าได้อยู่เฉยๆโอเค แล้วก็เดินแป๊บหนึ่ง ห้าสิบเมตรร้อยเมตร แล้วเขาก็จะกลับมารับใช้ ผมได้เหมือนเดิม ความรู้สึกนุ่มแน่นส่งเด้งหลังเต่า โอเค จบหนึ่ง half เรียบร้อย ด้วยการหยุดกินน้ำด้วยการพักโฟมนะครับ ข้อเสียข้อเสียมีอะไรอีกไหมอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเลยทำสคริปต์ไม่ได้พูดสดนะครับ มีมีสคริปต์นิดนึง ก่อนตั้งกล้องก็มาอ่านรอบนึง แล้วก็โซโล่เลย นะครับ มีอะไรอีกไหม อ๋อ นี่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  ที่สีล็อตหลังๆนี้จะมีการเย็บ เย็บลิ้นรองเท้า ให้ติดกับตัว upper นะครับ อันนี้ ผมส่วนตัวผมไม่ชอบอ่ะ ผม ผมบอก ผมก็บอกแบรนด์ไปนะว่าว่า ผมรู้สึกมันมันมันขัดขัดมันยังไงก็ไม่รู้แบบเวลาเวลาสวมใส่แล้วจะจัดทรงมันรู้สึกว่า มันมันมันไม่ เวลาใส่เดินธรรมดามันรู้สึกมันมันมันจัดทรงให้มัน center ไม่ มันมันขัดใจครับ มันมันขัดใจ รู้รู้สึกรู้สึกมันไม่ธรรมชาติ มันรู้สึกมันแบบติดอยู่ข้างนึงอีกข้างนึงมันฟรีอย่างเงี้ยฟรีเหมือนปกติอย่างเงี้ย ถ้าถ้าอ่าพวกประเภทอ่าผมเคยพูดทุกครั้งว่าผมชอบลิ้นรองเท้าที่เป็นเหมือนซองสวมถุงเท้าเลยอย่างเงี้ยโอเคมันมันก็จะมีมีแถบมีผ้าอะไรนะครับ ที่ล็อกล็อกติดอยู่กับ อะไรอ่ะกับ upper ด้านในหรือว่าติดลงยาวไปถึงใต้ใต้ insole ไปเลยอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้เรา โอเคนะ เราก็มาปรับปรับเย็บกัน ทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ สีสีก่อนหน้านั้นสีขาวส้ม ขาวส้มก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการ modify จากแบรนด์นะ มีการเย็บ ลิ้นให้ติดกับ upper ไอ้คู่นั้นผมวิ่งไปยังไงไม่รู้ผมผมเพิ่งมารู้ตัวว่า ว่าที่เขาเย็บไปมันหลุดกลายว่าลิ้นก็ฟรีเหมือนเดิม เพราะว่าผมจะมาผมจะเอาสีขาวส้มมาเทียบกับสีขาวเงินคู่นี้ว่า เฮ้ยมันเวลาสวมใส่เวลาเดินธรรมดาแล้วลิ้นมันจะสามารถ center center ได้ไหมกลายเป็นว่าอ้าวเฮ้ย ไอ้ตรงรอยเย็บมันหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเพิ่งเพิ่งมาสังเกตตอนจะมาเปรียบเทียบกับรุ่นกับสีขาวเงินนี้นะครับ รุ่น Swift นะครับ ไม่ใช่รุ่นจุดห้าจุดสิบจุดแปดอะไรนะครับ apexbeat Swift นะครับ ย้ำอีกครั้ง apexbeat Swift สีใหม่นะครับ ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ สีใหม่ เจ็ด แปด เก้า สิบจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้าจุดสิบ ไม่มีนะครับ มีแค่สีใหม่นะครับ แล้วก็แบรนด์ก็ modify อะไรกันไปก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ นี่ขนาดมีสคริปต์นะ ผมเอาเอาสคริปต์ล่างไว้แล้วก็จะพยายามนึกสดด้นสดไปด้วยในตัว เป็นสคริปต์เป็นหัวข้อไว้เฉยๆว่า ว่าอยากจะแซะอะไร อยากจะจิกกัดอะไรกับแบรนด์บ้างนะครับ ก็ มันก็มี <laughs> อยู่แค่นี้ครับเพราะฉะนั้น อ่า apexbeat นะครับ โดยเฉพาะรุ่น Swift เนี้ย ก็ยังเป็นรองเท้า super shoe ที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์นะครับ นอกจาก แบรนด์จีนนะครับ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่แม่งไม่ ไม่อวยไม่ test แบรนด์จีนบ้างเลย ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับผม แบรนด์จีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีไซส์ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ที่ผมจะสามารถใส่วิ่งได้แล้วไม่ต้องหงิกปลายเท้า ใส่วิ่งได้แล้วโดยไม่ต้องระบมไปทั้ง สิบ เล็บ ห้า เล็บของนิ้วเท้านะครับ เพราะฉะนั้น อย่าถาม feel แบรนด์จีนของผมไม่ว่าจะ คู่ไหนสีไหนรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ผมไม่รู้เรื่องครับ รู้ชื่อแบรนด์ที่ผมยังเรียกไม่ถูกเลยว่าว่าอะไรรู้แค่ว่าเป็นรองเท้าที่จีนลุยตลาด super shoe อย่างเต็มตัวเท่านั้นเองนะครับ รองเท้าทุกคู่กับแบรนด์ตลาดแบรนด์โลกแบรนด์ระดับอภิมหาเอเปก Epic Epic อภิมหา Epic นะครับ เมเจอร์ขนาดไหนก็ Made in China Made in เวียดนามปกติครับ เพียงแต่ว่าการควบคุมคุณภาพของเขาเท่านั้นเองที่จะบ่งที่จะแบ่งว่าคู่นี้เป็นตลาดบนคู่นี้เป็น แบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่ความพอใจของพวกเราเนี่ยนะครับที่ พอใจเรื่องประสิทธิภาพ พอใจเรื่องความสวยงาม พอใจ เรื่องราคานะครับ ที่จะสรรหาเลือกเอามาใส่กันเอง เพราะฉะนั้นนะครับผม ผมคงไม่ไม่ไม่ ไม่เมาส์ไม่ไม่บ้าน้ำลายแล้ว คลิปตัดจบสั้นๆ ง่ายๆนะครับสำหรับ apexbeat SWIFT สี ขาวเงิน หรือสีก่อนหน้า หรือสีที่จะมีตามมาอีก ผมพูดเองครับ แบรนด์ไม่ได้บอก ไม่รู้ด้วยว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ Swift คุ้มค่า คุ้มทน อึดถึกทน แต่ต้องให้เวลาเขาพักด้วย <laughs> แต่ต้องให้เวลาเขาพักด้วยนะครับ อึดถึกทนสวยงาม นะครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับน้องๆ พี่ๆ สายจรวด ห้า โล สิบ โล ทำความเร็ว สามสิบ นาที สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าวิ่งยาววิ่งมาราธอนก็ แล้วแต่ feel คนชอบแล้วกัน แล้วแต่ feel พวกเราที่จะใส่และจะชอบไม่ชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เทปนี้คู่นี้สีนี้ Swift รุ่นนี้นะครับ อากงนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ